วัฒนธรรมป๊อปของญี่ปุ่นมองว่า char เป็นไอคอนในนิยาย วิทยาศาสตร์แบบเดียวกันกับที่ฝั่งตะวันตกมองดาร์ธเวเดอร์ ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เราจะมาพูดถึง Sazabi ค่ะ Sazabi นะคะสูง 25.6 เมตร หนัก 71.2 ตัน ประเภทเรียว Mobile Suit Gundam char Counter Attack มีนาคม 1988 เป็นหนังค่ะ UC 0093 char ขึ้นเป็นผู้นำนีโอซีออน และมีแนวคิดจะให้คนย้ายออกจากโลก แต่ฝ่ายสหพันธโลกก็ต่อต้าน char จึงใช้แผนการสุดท้าย ด้วยการนำเอ็กซิสพุ่งชนโลก สงครามครั้งนี้ทำให้ชาและอามูโรหายสาบสูญ Sazabi เป็นยูนิตประเภท mobile suit ที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติ ใช้สีแดงสด
敵意の源はあそこか。
ซึ่งเป็นสีประจำตัวของชา
懺悔などしている暇はない。
ติดตั้งระบบไซโคมิล ที่ใช้พลังจิตของนักบินนิวไทควบคุมอาวุธโดยตรง ฟันเนล และเป็นยูนิตคู่ปรับตลอดกาลของนูกันดั้ม ในเกมบางภาคไม่มีให้เล่น บางภาคเป็นศัตรู นอกจากนี้ char ยังเป็นต้นแบบให้ตัวละครหลายคนในกันดั้ม
これで終わらせん。
ข้อมูลจำเพาะ
これ以上はやらせん。
พลังงานไมนอฟสกี้ Ultra Compact Fusion Reactor วัสดุกันดาเลียมอัลลอย ชาอัสนาเบิลเป็นชื่อที่เรารู้จักเขา แต่ชื่อจริงของเขาคือ คัสวานเลนไดคุน และยังมีชื่ออื่นเช่น เอ็ดเวิร์ดมาร์ค และควาโทบาจิน่า ส่วนดาวหางสีแดงเป็นสมญานามที่ได้จากสนามรบในบลูม
直撃させる。
วัฒนธรรมป๊อปของญี่ปุ่นมองว่า char เป็นไอคอนในนิยาย วิทยาศาสตร์แบบเดียวกันกับที่ฝั่งตะวันตกมองดาร์ธเวเดอร์ ความนิยมของชาทำให้มีสินค้าและผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเขาออกมามากมาย ตั้งแต่แล็ปท็อป หมวกกันน็อก รถยนต์ หรือแม้แต่ตะเกียบ นักบินหลักและยูนิตที่ปรากฏ ชาอัสนาเบิล Sazabi ชา มีค่า stat ในเกมสูงเป็นอันดับ 2 รองจากคามิล จึงเป็นนักบินที่ใช้ได้เป็นอย่างดี เควส พาซายา จาร์ด โดกา สาวน้อยที่มีพลัง New Type สูง มักปรากฏตัวในเกมพร้อมกับชา กิวเน่กัส จาร์ด โดกา กิวเน่จะใช้ยูนิตแบบเดียวกับเควส แต่จะเป็นสีเขียว ค่า stat กิวเน่จะต่ำกว่าเควส ซีรีส์ออน 1-4 EX F Super Robot War 64 Alpha Impact MX W A Z V X T
ララが死んだ時のあの苦しみ、存分に思い出せ。
30 สำหรับคลิปนี้ก่อนแล้วก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
私は父ジオンのもとに召されるであろう。